วันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 เวลา 10 นาฬิกา ครูสศช พบกลุ่มนักศึกษาที่บ้านกิ่วสะไต พบว่านักศึกษามาบางส่วน จึงได้มอบหมายใบงานให้กับนักศึกษาค่ะ